เฮ้ย
เอ้า เป็นอีหยังเดี๋ยวนี้คือบ่อั่นซมบ่ซื่นบ่ส่วงบ่หาวบ่หันแท้ เป็นอีหยัง
คิดนำปัญหาเนี่ยละแม่ แต่ละมื้อแต่ละเว็นปัญหาหลายหลาย
โอ้ย ก็อดเอานั่นล่ะ ผู้ใดก็มีเบิดทุกคนนั่นล่ะปัญหานั่น
ตั้งแต่ใหญ่มานี่ โอ้ย จักพ้ออีหยังแต่ละมื้อ เป็นหยังรสชาติการเติบโตเป็นผู้ใหญ่นี่ มันคือขมแท้หึ
โอ้ย มันสิบ่ขมจั่งใด มึงสแต็กแต่เหล้าหั่น โอ้ย แต่ว่าค่ำมาแลงมา โทรหากันวื้นวื้นอยู่ เพิ่นโพดพุ้น อยู่ร้านเหล้าพุ้น แตกลงไป บ่ให้มันขมจั่งใด เฮ้ย
โอ้ย ก็รสชาติของชีวิตเนาะ
จ่มเฮ็ดหยัง
วันนี้แต่งหน้าสวยมาก
ใช้ช่างเจ็ดคนค่ะ
โอ๊ย เจ็ดคนไม่เรียกแต่งหน้า เขาเรียกชันสูตรนะคะ
Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm tryna kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like a
เฮ็ดมุมน่ารักน่ารักเนาะ เพราะว่าบ้านของวัลภาเป็นทาวน์โฮมน่ะ เล็กๆ มันจะไม่มีพื้นที่ แต่ว่าวัลภาสิ มุมไหนก็ช่างก็จะจัดให้เป็นคอนเทนต์ของวัลภาได้เนาะ อันนี้ก็สิเฮ็ดจัดสวนเล็กๆ เดี๋ยวข้อยมีอุปกรณ์บ่หลายอย่าง ชิลๆ พอมองจิบกาแฟไป รอแป๊บหนึ่งซุมเจ้า รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยววัลภาจัดเตรียมก่อนเสร็จสรรพเรียบร้อย เพราะตอนนี้คือปูหญ้าเทียมเรียบร้อยแล้วเด้อ หญ้าเทียมข้อยมาแล้ว ตรงนี้มุมระเบียงหน้าบ้านเล็กๆ ข้อยเอง มาแล้วชิ้นหนึ่ง แล้วก็มีเก้าอี้ห้อยอยู่ในบ้าน แล้วก็ข้อยก็มีต้นไม้ข้อยสิสวยข้อยสิมา มาแล้วจ้า Yes! เห็นไหม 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 สวยๆ ไหม เนี่ย ข้อยก็สิได้มุมนั่งชิลๆ ถ่ายรูป จิบกาแฟไปตอนเช้าๆ มองดูคนไปทำงาน มองดูตรงโน้นตรงนี้ เพราะว่าข้อยเฮ็ดงานเอกสารอยู่ข้างใน แล้วข้อยเซ็งๆ ข้อยก็ออกมาสู่บรรยากาศ บ้านหลังเล็กแต่เราทำให้มีความน่ารัก มันก็สิน่าอยู่เด้อเพื่อนๆ ซุมเจ้าเบิ่งมุมหน้าบ้านข้อยได้ บรรยากาศแบบ มีต้นไม้เล็กๆ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ต้นไม้สวยๆ เห็นไหม มันก็จะดูน่ารักน่ารักคิกขุเนาะ สำหรับวัลภาเนี่ยนี่เป็นคนชอบแบบเนี้ย ชอบอะไรที่แบบแฟนมองว่ารกแหละ แต่ว่าวัลภาชอบแบบนี้นะ เห็นไหม สบายๆ มุมน่ารัก